หรือจอมโวสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับในพิกัดน้ำหนักกันที่106 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับเพชรอลังการนี่ก็เหนียวนึบนะครับสิงห์อีสานนี่ก็รุนแรงเก๋าเกมกระดูกดีนะครับเชื่อว่าเกมการชกน่าจะเบียดสู้กันอย่างสนุก ประทับใจแฟนมวยแน่แหละครับมวยคู่นี้
ต่อย106นะครับ เพชรอลังการสิทธิพนมทองหรือคุ้งโรงน้ำแข็งครับ จะอุ้มจบมาเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับส่วนสิงห์อีสานอย่างที่ผมได้เรียนไปครับ ชื่อเดิมคือจอมโบสิทธิ์เชฟบุญธรรม แม่นี่ถือว่าเป็นจอมฝีมือจอมเก๋าอีกคนหนึ่งในรุ่นนี้เลยครับต่อย106นะครับ คู่ที่ผ่านมาต่อย105อันนี้ขยับเวทขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ
เชื่อว่าเป็นคู่สนุกมากๆอีกคู่หนึ่งเลยครับคู่นี้ ฝ่ายแดงครับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง น้ำเงินสิงห์อีสานอ.อู๊ดอุดรครับ106 ปอนด์มาฟังประวัติของทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งครับนายอลังการสุจิมาวิทย์นะครับ18 ปีจากจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าคณะคุณสันธิสุจิมาวิทย์แล้วก็มีจ่าอุ้มจบป่ะ นี่
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับปรวัตรแขกสินธร ให้คะแนน3ท่านอารันนุชกลางดอนชัยทาธิและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
นี่ครับพูดถึงประวัติของฝ่ายแดงกันต่อนะครับหัวหน้าคณะคุณสันธิสุจิมาวิทย์ นี่ครับแล้วก็มีจ่าอุ้มจบป่ะเป็นผู้จัดการปักคุ้งโรงน้ำแข็งให้การสนับสนุนนะครับนี่ฝ่ายแดงครับทีมงานตัวแทน ของจ่าอุ้มของป่าคุ้งนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็พี่อู๊ดอุดรครับเจ้าของสีเสื้อครับออู๊ดอุดรขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าสิงห์อีสาน นี่ครับฝ่ายแดงนักชกในดวงใจก็ยอดมวยของจังหวัดระนองนะครับก็เจ้าลุงกิจบอลุ่งโลดนะครับเป็นนักชกขวัญใจของเพชรอลังการเขา53 ครั้งครับชนะ37 แพ้ 14 แล้วก็เสมอ2 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสิงห์อีสานออู๊ดอุดรนะครับนายชนกันสุขเมืองนะครับนายชนกันสุขเมือง23 ปีจากบุรีรัมย์หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับพี่อู๊ดอุดร แล้วก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทครับ นักชกในดวงใจก็มาอดีตดาวดังเลยครับเป็นครูมวยให้เขาเลยครับก็คือฟ้าสีทองป้อมขวัญนรงค์นะครับหรือว่าฟ้าสีทองทอเทพสุทินครับ50 ครั้งชนะ45 แพ้ 3 แล้วก็เสมอ2 ครั้งครับ
เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นมานะครับเตี้ยล่ำอาวุธแรงเก๋าเกมนะครับสิงห์อีสาน ออู๊ดอุดรนะครับหรือจอมโวสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับเตี้ยสั้นกว่าต้องลงทุนนะครับเดินขยับเข้าไปเพชรอลังการนี่ได้สูงได้ยาวนะครับยังไม่รีบร้อนเลยครับรุ่นน้องแต่ว่าฟอร์มระยะหลังก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ
เนื้อตัวยอดเยี่ยมเลยนะครับ พอออกไฟนี่มันวาวเลยครับ แสดงถึงการฟิตซ้อมที่ยอดเยี่ยมนะครับแดงนี่ซ้อมอยู่เพชรเจริญวิทย์ครับที่มหาสารคามนะครับ พี่มาลัยทองดูแลส่วนน้ำเงินนี่อยู่กับพี่อั๋นสุขุมวิทครับ แต่ว่าได้รับการสนับสนุน จากพี่อุ๊ดอุดรนะครับแหมรูปร่างช่วงชกก็ดูว่าแดงลอยกว่าเล็กน้อยครับไม่เยอะนะครับนิดเดียว
จะต้องดูครับคู่นี้ มวยบู๊ดุดันกับมวยจังหวะฝีมือครับ เชื่อว่าเป็นเกมสนุกอีกคู่หนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวดูครับเพชรอลังการถีบไปก่อน สิงห์อีสานรุ่นพี่ครับดังมาก่อนดังมาก่อนครับเจ้าจอมโวจอมโว
เรียกว่าเดินขยับไปเรื่อยนะครับรุ่นน้องก็ไม่ตกใจแล้วครับเพชรอลังการมีลูกศิษย์คอยสกัดเอาไว้เกมการชกยกแรกนี่ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นมากนักนะครับแต่ก็เริ่มที่จะทักทายออกอาวุธ กันเจ็บๆเหมือนกันครับ
เชื่อว่า4คู่วันนี้นี่ไม่สร้างความผิดหวังนะครับมวยมันวันศุกร์ คู่ต่อไปก็เป็น9กรัตสอเทียนโพครับ เจอกับยอดเสกสรรรถสวยจัด729แล้วก็คู่เอกย้ำเลยนะครับไม่ดูไม่ได้ครับชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างในรุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์ช่อง True for You นะครับ เจริญเงินบุญลานามวยไทย ปะทะกับคิวทองนุ้ย4มุมเมืองครับ ใครจะเป็นจ่าฝูงช่อง True for You ในรุ่น118นะครับต้องติดตามวันนี้ครับ
นี่ กรรมการประวัติสับมือบอกชก ยกแรกครับอาหารเหลือประมาณครึ่งนาที ไฟแดงลูกศิษย์จะอุ้ม โอ้โห นี่ครับ วันนี้ ไม่มีตกใจครับเจอรุ่นพี่ อย่างสิงห์อีสาน นี่ครับกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินครับดังมาก่อนครับสิงห์อีสาน
ดูว่าสิงห์อีสานเองก็มีหมัดนะครับอันตรายแต่ว่าไม่กลัวเลยนะครับเพชรอลังการนี่มีศอกนี่บวกด้วย อยู่ที่ว่าใครจะพลาดนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
ด้วยยาแก้ไอตราอาปาเช่ครับ นอกจากนั้นครับนี่บริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยังมีผลิตภัณฑ์ยาดองเหล้าตรา9เหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมวันนี้ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์และต้องขอบพระคุณครับท่านนายห้างวินัยวีระพุชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่2มานะครับยาฉีดก็ตามมาเลยนะครับให้กับเพชรอลังการนะครับไม้แรกนี่ 20,000 บาทนะครับเดินขยับเข้าไปหานะครับอาศัยรูปร่างได้สูงได้ลอยกว่านะครับมีแข้งขวานำไปก่อนดูนะครับมีเกี่ยวแล้วก็โต้ตลอดโอ้โหไม่สนเลยนะครับสิงห์อีสานนี่จังหวะ ออกแข้งก็แรงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีหมัดตามด้วยครับ
คู่นี้ก็เชื่อว่าดูเดือดเร้าใจแน่ครับ106นะครับ แดงลูกศิษย์จ่าอุ้มครับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งปากคุ้งก็ติดตามอยู่เสมอนะครับแล้วก็ให้อัดฉีดทุกไฟเหมือนกันสิงห์อีสานอ.อู๊ดอุดรครับวันนี้มาเล่นฝีมือเจอกับรุ่นน้องโอมาเตะขวาต่อยขวาครับถือว่าออกอาวุธได้ไวเลยครับ
นี่ครับขยับขยับ โอ้ยมาชวัดเฉวียนหลายเม็ดแล้วนะครับมาศอกแผลแตกแอนตาซินครับมีสวัสดิการให้นะครับเข็มละ500บาทเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยก็ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางอีก 30,000 บาท ขอบคุณแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับโอ้โหตัดลำตัวเมื่อกี้ครับพี่อาลี
โอ้โหเพชรอลังการนี่โมโหเลยนะครับโดนตัดลำตัวเข้าไปนี่พุ่งเข้าใส่เลย หวังจะตีนะครับแต่ว่าวงในนี่ยังตีไม่ได้ที่กรรมการต้องแยกก่อนยังคงเดินขยับเข้าหาอย่างต่อเนื่องเลยครับเพชรอลังการดูว่าวงในนะดูจะแข็งแรงนะครับแต่ว่าประมาทไม่ได้โอ้โหสิงห์อีสานเกี่ยวแล้วก็โต้ดูนะครับโอ้โหแข้งขวาเตะขวาต่อยขวาก็ยังแรงทุกลูกเหมือนกันครับ
ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ แดงนี่ได้ รูปร่างครับได้ในครับส่วนน้ำเงินได้ฝีมือแม่มียักคิ้วหริวตาด้วยนะครับเป็นการเก็บอาการครับ โดนเตะโดนแข้งโอ้โหดักแทงครับมาดักแทงเจ็บเลยครับอ้าว ในดูใครจับใครชิงสอดแขนใครแม่พยายามจะขวางนะครับจอมโบหรือสิงห์อีสานขวางไว้ครับตีไม่ได้กรรมการก็แยก
<laughs> นี่ ทีไปหนึ่งทีสิงห์อีสานมาเพชรอลังการ ไม่สนครับ เดินค่อยๆขยับขยับ นี่ครับโอ้ยมาทางซ้ายมาทางขวาเลยเสียบเข้าไปเพชรอลังการ
โอ้โหดูจังหวะการจับนะครับเริ่มจะจับเริ่มจะตีได้สวยๆเหมือนกันเพชรอลังการ จับได้นี่โอ้โหแต่ว่าโดนไล่แขนเอาไว้เหมือนกันแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
เมื่อมีกันและกันขอบคุณเครื่องดื่ม M150 น้ำมันเครื่อง PTT Dynamic น้ำมันตรากุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคันผลิตจากประเทศสิงคโปร์พร้อมด้วยผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับโตโยต้าเคมอเตอร์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
มาแล้วครับปล่อยตัวมาในยกที่3นะครับเรียกว่าเพชรอลังการนั้นเดินเบียดเดินขยับเข้าหาเลยนะครับมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในสิงห์อีสานก็ไล่แขนนะครับแข็งแรงเหมือนกันนะครับวงใน ไม่ยอมให้เพชรอลังการนั้นตีได้ง่ายๆด้วยวงนอกก็มีแข้งขวาหมัดขวาดูนะครับดูจังหวะการจับโอ้โหแต่ว่าล็อกชุดนี้นะครับจับได้ดีเลยนะครับเพชรอลังการเริ่มจะยัดไส้แทงได้สวยๆเอาแล้วครับโอ้โหรับเยอะๆไม่ดีมาโดนลูกเก๋านี่ครับเกี่ยวเททิ้งไปอีกครับ
หักทิ้งไปเลยนะครับสิงห์อีสานครับ เพชรอลังการก็เริ่มจะชวนทะเลาะในครับเกมที่ตัวเองถนัดนะครับจ่าอุ้มป่าคุ้งนี่โทรมาสั่งที่มุมแล้วครับบอกว่าเลื้อยเข้าไปครับชวนทะเลาะเข้าไปครับอย่ายืนคุยโอ้โหดักแทงอ้าวคีบคีบคีบเหนียวเหนียวตี หน้าบานแขวนป้ายอยู่แล้วว่ารับจ้างตีเข่าแต่เจอลูกขวางครับพี่บอล
โอ้โหพยายามเอามือดึงแขนเขาแล้วนะครับ ดีที่มันยังติดมุมทำอะไรกันไม่ได้ครับกรรมการปนวัฒน์บอกว่ากลางเวทีโอ้โหดูครับแหมฉลาดเจ้าเล่ห์จริงๆสิงห์อีสานแต่ว่าไม่สนครับเพชรอลังการนี่ครับหาเรื่องชวนทะเลาะตีเข้าไป
โอ้โหเรียกว่าอาศัยลูกเก่าแล้วครับมีลูกขวางเข้ามาช่วยเพชรอลังการนะไม่สนชนอย่างเดียวนะครับขวางได้ขวางไปนะครับพอปล้ำได้นี่ก็ตีได้เจ็บๆตีได้แรงๆเนื้อๆนะครับแล้วก็เดินเบียดเดินชนตลอดครับ
โอ้
เป็นเกมที่ยังคาดเดาไม่ถูกนะครับโอ้โหแต่ว่าดักแทงเจ็บเลยครับอ้าวล็อกในตีถ้าวงในแปะกระตุกกระตุกมาไม่ล้มตีคืนไปคีบเพชรอลังการคีบตีได้ไหมบิดกันไปบิดกันมามันใกล้เชือกกรรมการเลยกดแล้วก็ดึงทั้งคู่มากลางเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับไม่มีให้กินฟรีครับคู่นี้ โอ้โหสลับเข่าเสียบโอ้โหเอาคืนครับเอาคืนมาไม่ล้มด้วยโอ้โหดูมามันทันกันเลยครับอาวุธคู่นี้ดูมาไหนไหนตีเข้าไปเพชรอลังการ
เรียกว่าตีทั้งที่ขวางนะครับโดนขวางอยู่ก็ไม่สนแล้วครับเพชรอลังการยังคงติดตัวตลอดชนเข้าไปมาดูว่าสิงห์อีสานเองนั้นอาศัยจังหวะความเก่าแล้วครับขยับหลอกแล้วก็มีแข้งขวามาดูวงในเอาล็อกได้ล็อกนี่ล็อกสวยเลยนะครับเพชรอลังการเอาจะตีได้หรือเปล่าจังหวะนี้เริ่มจะตีได้เนื้อเน้นๆหลายดอกเหมือนกันแล้วนะครับโอ้มาดูลูกขวางก็ต้องโดนขวางขวางนี่ขวางคอหักเลยนะครับ
ขวางขวางโอ้โหดูครับ ยกตีด้วยครับขวางมีศอกด้วยครับหมดยก3ครับ ต้องแก้ลูกขวางให้ได้ครับจ่าอุ้มพักแป๊บเดียวครับ
งานป้ายทุกชนิดรวมถึงงานรับเหมาก่อสร้างพร้อมด้วยออกแบบภายในครบวงจรครับโทรไปที่ 0860 ตอง 2 ตอง 8 นะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพลุงโลดครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
3 ยกที่ผ่านมาว่าเดือดแล้วนะครับยกนี้น่าจะเดือดกว่าเก่าแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหออกมาเดินเร็วเหลือเกินนะครับเพชรอลังการแล้วก็จับเด้งตีได้สวยๆเนื้อเน้นๆหลายดอกนะครับมาดูว่าสิงห์อีสานเองก็พยายามจะขวางแต่จากนี้ไปนี่เชื่อว่าเกมจะเร้าใจมากขึ้นแล้วครับ
อะไรก็เป็นไปได้ครับ3ยกนี้ถ้าดูตามสายตาแน่นอนครับว่าสิงห์อีสานดูดีกว่าแต่จังหวะยก4เอาละครับยก4นี่เป็นยกเก่งของเพชรอลังการอ้าวตีไปตีมาอยู่ที่บ้านมุมแดงครับกรรมการแยกเลยครับ
อ่าฮะ นี่ดูครับมาเริ่มคึกคักขึ้นมาครับฝ่ายแดงเพชรอลังการนี่ครับแหมแกจับโอ้โหจับได้แต่ว่าโดนเททิ้งไปเลยแหมงงเลยครับพี่อาลี
โอ้ เรียกว่าดักแทงดื้อๆเลยนะครับแล้วก็เททิ้งไปเอามาดูเริ่มจะขวางได้แล้วนะครับถ้าขวางได้นี่โอ้โหเพชรอลังการเหนื่อยมาดูว่าต้นยกนั้นเดินปล้ำฟัดแล้วก็เด้งตีได้สวยๆนะครับมาถึงตอนนี้ดูจะช้าลงไปเหมือนกันแล้วครับเพชรอลังการโอ้ยโดนบวกหมัดทำท่าจะหยุดครับ
เริ่มจะขึ้นคอไม่ได้อ้าวขวางนี่ครับโอ้โหแล้วปักศอกด้วยครับจอมโบครับหรือสิงห์อีสาน ต้นยกนี่คีบน่ากลัวเลยครับดูเหนื่อยๆลงไปหน่อยนะครับเพชรอลังการ ช้าไม่ได้ครับเพราะว่าฝีมือของนี่ครับสิงห์อีสาน โอ้โหตั้งไว้เลยครับแทงและคาไว้เลยครับ เหลืออีก1 นาทีนะครับยก4ยังตื้ออยู่นี่ครับมาศอกยัดเข่าเข้าไปอีกเอาสวนหมัดมา ว่าแข็งแรงครับ ตีได้ไหมตีมันยังไม่ต่อเนื่องมันยังไม่ชัดเจนนะครับ
ดูครับ ก็นี่ครับต้องแก้ลูกขวางให้ได้ครับโอ้โหจับได้ดีแล้วครับโอ้ดูนี่ครับ นี่ครับมามันโอ้ดูครับโดนขวางมาหน้าบิดหน้างอไปเลยครับ
เรียกว่าเวลาปล้ำไหนนะปล้ำได้ดีเด้งได้ดีนะครับแต่พอมาโดนโอ้สิงห์อีสานขวางนี่เป็นเรื่องเลยนะครับตีไม่ถนัดนะครับไม่ขวางอย่างเดียวนะขวางแล้วก็มีศอกสลับแล้วก็มีลูกแทงเจ็บๆเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับหลายดอกเข้าไปเล่นเอาเพชรอลังการนี่ถึงกับหยุดถึงกับช้าไปแล้วครับ
เวลาเหลืออีก20 วิครับ คีบไปคีบมาครับ มวยฝีมืออย่างสิงห์อีสานครับเริ่มจะจับดูดีกว่าด้วยครับ สลับเท้าถีบไปอีกทีนึงครับ ในช่วงปลายครับยกที่4หมัดโอ้อาวุธแกเยอะครับสิงห์อีสาน เหนื่อยเลยครับวันนี้เพชรอลังการหมดยก4ครับพักให้น้ำแป๊บเดียว
ซีฟู้ดขอนแก่นดูแลบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบคุณครับและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ยังไม่ท้อยังไม่ยอมนะครับเพชรอลังการออกมานี่เดินสาวหมัดอย่างเดียวแล้วโอ้ดูโดนล็อกเอาไว้อีกเรียกว่าเขี้ยวจริงๆนะครับสิงห์อีสานไม่ปล่อยโอกาสเลยนะครับให้กับเพชรอลังการนั้นได้เดินต่อยหมัดพอเข้าในนี่ล็อกเอาไว้ดูวงนอกขยับลอกนะครับแข้งซ้ายโอ้โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาต้องทำให้ต่อเนื่องเลยครับเพชรอลังการ
หัวใจก็ใช้ได้ครับเพชรอลังการ แต่ว่าวันนี้ลูกแข็งแรงแข็งแกร่งก็ต้องยอมรับเลยครับว่าสิงห์อีสานนี่ ถึงจุดนี้นี่มีเหนือกว่าครับ โอ้โหกลับมาภาคนี้ครับในชื่อใหม่ครับสิงห์อีสานอ.อู๊ดอุดรครับ ไม่ธรรมดาครับถีบไว้ และในพิกัดนี้นี่ ตัวเป้งๆรออยู่เพียบเลยครับ104 105 106ก็ในเวทน้ำหนักเดียวกับพวกด่วน99ฉลามชนธีรพงษ์ไกรสิริภพบ็อกซิ่งน้ำพุไกรสิริภพบ็อกซิ่งนี่ก็อยู่ในเวทพิกัดประมาณนี้แล้วก็มีพวกเด่นผาด่างอีกด้วยครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ เขาบอกว่าร่างกายระบบหายใจเข้าที่เข้าทางเมื่อไหร่นี่โอ้โห ยืนอยู่หัวแถวเลยครับสิงห์อีสานแต่ว่าเพชรอลังการนี่ถือว่าเป็นดาวดังของ True4U เราครับโอ้แต่ว่าวันนี้มาเจอกระดูกขัดมันเลยครับพี่อาลี
โอ้เรียกว่าบทกันไปเบียดกันไปทีต่อทีนี่ออกอาการหยุดออกอาการยุบเลยครับแต่ก็ไม่ท้อนะครับหัวใจเนี่ยก็ถือว่า 100% อยู่แล้วนะครับเพชรอลังการพยายามจะฮึดต่อยหมัดฟันศอกเหมือนกัน แต่ไม่ยอมแล้วล่ะครับสิงห์อีสานมั่นใจคุมเกมการชกเอาไว้ได้หมดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
จบคู่นี้คู่ต่อไปก็เป็นก้าวกระดัดสอเทียนโพนะครับเจอกับ ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับ หรือเสกสรรสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับคู่ต่อไปนี่129 ปอนด์แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับต้องย้ำบ่อยๆเลยครับว่าคู่เอกวันนี้นี่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างนะครับในรุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์ช่อง True for You ครับ เจริญเงินบูรณามวยไทยปะทะกับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับ เข็มขัดจะขึ้นเหนือหรือว่าจะไปอีสานครับ ต้องติดตามเลยนะครับคู่เอกค่ำคืนนี้ครับในศึกมวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดี ก็ดูบนเวทีน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ เพราะว่าสู้กันมาแบบ มา ถึงกระดูกเลยครับ4 ยกกว่าๆครับ รุ่นพี่ก็ไม่อยากจะทำน้องแล้วครับ เพชรอลังการก็สู้อย่างเต็มที่แล้วครับแต่เสียสีไปแล้วทีต่อทีครับกระดูกประสบการณ์นี่มีผลเลยครับพี่บอล
ครับลูกขวางหน้าวันนี้นี่ครับลูกทีเด็ดเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับ ดูแล้วนี่ครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับฝ่ายน้ำเงินสิงห์อีสานมีพี่อู๊ดอุดรขึ้นไปรอรับอยู่แล้วครับ โอ้วันนี้นี่มา ส่ายหัวดิกๆเลยครับฝ่ายแดงเพชรอลังการ นี่ครับ กรรมการพลวัต ใบรับใบให้คะแนนใบสุดท้ายครับแล้วก็ไม่มีปัญหาครับน้ำเงินสิงห์อีสานอ.อู๊ดอุดรครับนี่วันนี้ โชว์ฟอร์ม